ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือชื่อหน่วยงานนะคะ ก็คือเทศบาลตำบลบางแพค่ะ ที่ตั้งก็ตำบลบางแพ อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรีค่ะ กลุ่มงานหรือว่าฝ่ายที่ได้ฝึกงานนะคะ ก็คือกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะ รูปแบบหรือว่าวิธีการสอนงานของพี่เลี้ยงนะคะ ก็จะได้เป็นเรียกง่ายๆว่าพี่ก้อยนะคะ ก็พี่ก้อยก็เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานธุรการค่ะ พี่ก้อยก็จะสอนงานในเรื่องของอ่าการอธิบายงานก่อน แล้วก็ปฏิบัติให้ดู แล้วก็ให้ปฏิบัติจริง ให้เราปฏิบัติลงมือทำ แล้วพี่ก้อยก็จะสังเกตดูนะคะ ว่าอันไหนที่เราไม่ได้นะคะ พี่ก้อยก็จะแนะนำแล้วก็เพิ่มเติม อ่า แล้วก็จะให้ทริคนะคะ เทคนิคในการทำงานให้รวดเร็วแล้วก็สำเร็จได้อย่างง่ายดายนะคะ ก็พี่ก้อยก็จะมีการอ่าทริคต่างๆของงานนั้นๆนะคะ พี่ก้อยก็จะให้ข้อมูลแล้วก็คอยให้คำแนะให้คำแนะนำแล้วก็บางทีก็ให้ให้การช่วยเหลือในการแก้ไขด้วยนะคะ ส่วนรูปแบบหรือวิธีการเรียนรู้นะคะ หรือการทบทวนเนื้อหาที่อ่าได้จากการสอนงานของพี่เลี้ยงนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยถ้าไม่เข้าใจหรือว่าจำไม่ได้ก็จะใช้การจดนะคะ จดใส่สมุดโน้ต จดใส่สมุดนะคะ ก็จะมีสมุดต่างหากหนึ่งเล่มนะคะ นอกจากการจดบันทึกอ่าการปฏิบัติงานเราก็จะมีสมุดจดบันทึก เมื่อเวลาไม่เข้าใจงานหรือว่ากลัวลืมก็เขียนจดบันทึกไว้นะคะ แล้วก็เอาเก็บไว้ทบทวนเวลาว่างนะคะ ก็คือเพื่อจะได้มีความคล่องตัวในการทำงานในการที่จะได้รับมอบหมายงานนะคะ ในครั้งต่อไป แล้วก็ปัญหาอุปสรรคระหว่างการฝึก ก็จะเป็นเรื่องของการขาดความรอบคอบ เพราะว่างานบางทีที่ได้รับมอบหมายมาก็ต้องใช้ความรอบคอบ แล้วก็สตินิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดก็จะทำให้เกิดปัญหามาปัญหาตามมา เช่น การลงข้อมูลระบบการจัดเก็บค่าขยะมูลฝอย ก็จะเป็นงานบัญชี ก็จะถ้าผิดพลาดก็ผิดพลาดทั้งหมด ก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบ แล้วก็เรื่องการส่งหนังสือก็จะช่วงแรกๆก็จะเกิดการผิดพลาดเรื่องการส่งหนังสือ เพราะว่าเราบางทีเรายังไม่ทราบดีว่าส่วนทั้งหมดของเทศบาลตรงไหนคืออะไรยังไงนะคะ ก็จะทำให้เกิดอุปสรรคในการได้ในการทำงานหรือว่าในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายมา แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาก็คือศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของปัญหาที่พบ เช่นเราไม่รู้ว่าตรงไหนมีอะไร เราก็ศึกษาเพิ่มเติม มีเวลาว่างก็เดินไปสำรวจไปดูว่าตรงไหนมีอะไรยังไงบ้างในในหน่วยงานของเทศบาล แล้วก็การแก้ไขปัญหาในการขาดความรอบคอบก็ให้มีสมาธิในการทำงานมากขึ้น แล้วก็ให้คิดให้โฟกัสแต่งานที่เราได้รับมอบหมายในตอนนั้นก่อน เพื่องานจะได้เสร็จและสำเร็จแล้วจะไม่เกิดการผิดพลาดเกิดขึ้น จะได้ไม่ต้องแก้ไข เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสติมีความรอบคอบ อันนี้คือวิธีการแก้ไขปัญหาในตัวดิฉันนะคะ